สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Unrecord Mobile นั่นเองผู้ชมครับนะตอนนี้สามารถเล่น Multiplayer กับผู้เล่นอื่นได้แล้วนั่นเองผู้ชมครับเป็นเกม FPS ที่สมจริงมากๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่แบบค่อนข้างเวียนหัวกับมุมมองแบบนี้นะบอกเลยว่าอาจจะเล่นยากนิดนึง นี่ตอนนี้สามารถเล่นกันได้แล้วนั่นเองผู้ชมครับนี่มีทหารทหารมาแล้ว เฮ้ยมาโผล่มาดิ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ เดี๋ยวเพื่อนเราก็อยู่ข้างหลัง ยังไงเนี่ย เรียบร้อยไปหนึ่งครับผมโอ้โห เดี๋ยวแอบกัน อืม นี่นี่ มันเป็นแบบไอเนี้ยครับ ออโต้นะเพราะฉะนั้นแบบ เราก็ต้องหาจังหวะดีๆ ค่อยๆสอยไป ค่อยๆสอยเข้าไป ให้เพื่อนมาอยู่ข้างหน้ากำบังไปก่อน กำบังไปก่อน โอเค อัดหน่อยดิอัดหน่อยดิ มาดิมาดิ นี่ เอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ยโดนจนได้ เรียบร้อยเลยรอ respawn ใหม่นะครับ ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันใช้เนี่ยเขาเรียกอะไร ใช้สายตาในการเพ่งค่อนข้างเยอะนะแล้วเล่นรู้สึกตาหนึ่งรู้สึกว่ามันค่อนข้างมันไม่ได้กดดันแบบนั้นนะหมายถึงว่า มันใช้สมาธิในการเพ่งเล็งประมาณหนึ่งอะ เออแล้วค่อนข้างเวียนหัว เอา กำลังพูดคุยกับผู้คนเลยอะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย มา เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปเนาะ เขาเข้ามาบุกละ ฝั่งเราไปไหนกันหมดวะเนี่ย ฝั่งเราไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โหโดนลูกซองจนได้นะ เฮ้ยฝั่งเราไปไหนกันหมดทำไมเหลือผมคนเดียว เขาถอดเขาถอดใจกันไปหมดแล้วเหรอ เขาถอดใจกันไปหมดแล้วเหรอ โอเค เก็บไปสองตัวแบบสบายๆครับผม สองตัวแบบสบายๆ อยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย อือหื โอ้โหโดนลูกซองอีกแล้วโดนลูกซองอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โดนกันแบบ จังหนักเลยจังหนักเลย ไอ้ อยู่นะโอ้โห เหยียบเพื่อนขึ้นแล้วลอยขึ้นมาพอดีจังหวะเขาง้างพอดีเลย ตอนนี้ก็จะมีผู้เล่นเข้ามาค่อนข้างแบบเยอะแล้วนะครับนี่จะมีจำนวนผู้เล่นเนาะจำนวนคิวที่ได้จำนวนในส่วนของตัวสกอร์ต่างๆ แต่มันเป็นผู้เล่นจริงหรือเป็นบอทหรือมันอะไรหรือเขาเวียนหัวกันหรือว่ายังไง เออ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ โดนก็ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะบินไปบินมาเดี๋ย โอ้โหมาสองสามตัวติดติดกันเลย โอ้ my god มาเหลือห้าสิบวินะครับเราตามอยู่ค่อนข้างแบบ ก็เยอะอยู่นะ โอ้ my god จบแล้วนะครับ พอจบแล้วนะครับเหมือนจะมีอ่ารอบถัดไปด้วยนะ อ่าประมาณนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนทีมได้เนาะเราไปอยู่ทีมแดงก็ได้อะไรแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าทีมที่เราอยู่อ่าผู้เล่นมันจะแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีผู้เล่นที่เป็นคนจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีผู้เล่นหรืออะไรแบบนี้นะครับเราสามารถจอยได้ เปลี่ยนได้แล้วก็มันก็จะเกิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะเกิดคนละจุดเห็นปะอีกฝั่งหนึ่งเกิดตรงโน้นนะครับตัวแมปก็เหมือนเดิมนะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับอันนี้จะเป็นหน้าเมนูใหม่ที่เขาเพิ่งปรับแต่งมาเนาะในส่วนของตัว Unrecord Mobile นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับโหมดการเล่นก็จะมีปุ่ม Play อยู่ตรงนี้นะครับตัวเซิร์ฟเวอร์เราสามารถปรับได้นะถ้าหน่วงนะครับอยากเล่นกับเพื่อนก็แนะนำให้เลือกในส่วนของตัว เซิร์ฟเวอร์ใกล้ๆพวกอ่านี่ครับ สิงคโปร์นะครับน่าจะใกล้สุดละ เรากดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่า ping ด้านล่างมันจะเขียวขึ้นหรือเปล่านะที่ผมเข้าไปเล่นมันค่อนข้าง ping นะเนี่ยสามสิบเก้านะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่สิงคโปร์ด้วยนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวห้องที่มีผู้เล่น on อยู่นะตอนนี้ในส่วนของตัวสิงคโปร์นะครับตัว map น่าจะมี map เดียวเนาะ Factory นะอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเล่นแบบ host ได้ก็คือเหมือนจะสร้างห้อง เล่นกับเพื่อนได้นะตรงๆเลยนะครับสามารถใส่รหัสผ่านในการตั้งห้องได้นะครับ อย่างเช่น อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ยกตัวอย่างนะ แล้วก็ game mode นะครับมี team deathmatch อันเดียวมั้ง คือตอนนี้ตัวเกมมันอยู่ระหว่างพัฒนานะครับตัว map ก็ยังไม่มี map อื่นนะครับมันเป็น map ที่พัฒนาให้สมจริงเนาะจำนวน max player นะครับ room time limit นะครับเวลาในห้องเนาะ ในส่วนของตัวเป้าหมายนะครับก็คือประมาณ ห้าสิบ คิวก็คือจบเลยนะ ping ที่รองรับนะครับก็คือห้าร้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะเราสามารถกดสร้างได้เลย นี่ครับพอ สร้างได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เพื่อนหาห้องเราเนาะแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวรหัสที่เราตั้งอะไรแบบนี้นะครับ คือมันสามารถออกมาข้างนอกตรงเซิร์ฟเวอร์ครับ เดี๋ยวเรารอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ตรงเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้มันจะมีรายชื่อห้องใช่ไหม ถ้าเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็น private เนาะ อันนี้เป็นแบบห้อง public เนาะ private แล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาแล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งนะครับ เราจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับณตอนนี้ก็มีแค่ด้านล่างเนาะ อ๋อ เหมือนเป็นตัวละครแหละ Player Card นะครับ Strike Recon Support Engineer คือตอนนี้ต้องรอทางค่ายพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ สามารถ add friend กันได้ด้วยนะ ระบบกำลังมานะครับ ก่อนหน้านี้มันจะสามารถเล่นได้แค่กับโดรนใช่ไหมครับนะตอนนี้พัฒนาให้เราเล่นอะไรได้เยอะแล้วเนาะ ตัว option นะครับนะตอนนี้สามารถทำอะไรได้บ้างอ่า general นะครับ เราสามารถในส่วนของตัว refresh rate นะครับ ใครเมาก็ลองปรับสูงๆนะ ช่วยได้หรือเปล่าผมจำผมไม่แน่ใจว่าผมจำสับสลับกันหรือเปล่านะว่าปรับสูงแล้วมันจะสามารถช่วยในส่วนของการเมาจอหรืออะไรแบบนี้ได้นะว่าสูง ผมไม่ใช่ปรับต่ำแล้วดีนะ enable show ในส่วนของตัว frame rate หรือเปล่า refresh rate ผมไม่แน่ใจว่าตัวตัวนี้ refresh rate กับ เอฟ พี เอส มันคืออันเดียวกันหรือเปล่านะ ถ้าผมจำสับสนยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการ setting เหมือนใน พี ซี เลยนะผู้ชม มีในส่วนของตัว full screen นะ แล้วก็ความละเอียด resolution นะครับ quality สามารถปรับแต่งได้นะ อันนี้ก็อยู่ที่สเปคมือถือแต่ท่านเลยนะครับ ว่าไหวแค่ไหนเนาะ เกี่ยวกับพวกลบรอยหยักต่างๆ ก็มีนะครับ motion blur นะครับ อยากให้มีการเบลอในการเล่นอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างเวียนหัวนะ motion blur ผมเอาออก อ่า แล้วก็ audio นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ส่วนใหญ่ผมก็ปิดแค่เสียงเสียงเพลงออกไปเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่แบบหันจอซ้ายขวาแล้วแบบมันหันยากอะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้นะ เออ สามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้ปรับขึ้นมานะครับ แล้วก็ลอง apply แล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับว่า work หรือเปล่านะ แต่ผมไม่เห็นตัวไอ้นี่เลย อ่าปิด auto อ่ะ อืม ผมไม่เจอนะ ก็ช่างมันประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ